เพจนุกเกอร์โซน ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีโปรแถมอีก หนึ่งร้อย เพชร จดลงทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ ยู ไอ ดี และเมลพาสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีไฟทุกวัน ลิงก์เพจใต้คลิปเลย
มาครับผมต่อในวันที่เก้านะครับเป็นวันอังคารนะครับโอ้ย เหมือนจะมีคนมาครับผมสุริยะนะครับผมสวัสดี ครับต้นชาวสวน คุณมีอะไรเนี่ยคุณมี จุดสุดยอดที่นี่คืออย่างวะ เขาจะมาบอกอะไรเราเนี่ย อ๋อ เหมือนเขาจะมาถามเราว่าเราไปดำน้ำเป็นไงบ้างนะ จากอาจารย์หลิงที่อาจารย์หลิงได้บอกมาเนาะ เขาบอกว่าเราสามารถเอาสาหร่ายนะครับเอาไปใช้ทำการวิจัยเหรอ หรือเปล่า นะครับทีนี้สาหร่ายทองแดงอ๋อสาหร่ายทองแดง ดูค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลเหมือนเราจะเก็บมานะ ห้องทดลองสามารถใช้เพื่ออัปเกรดเม็ดพันธุ์และอาหารสัตว์ของคุณได้นะ จากนั้นคุณจะเพิ่มคุณภาพพืชผลและผลิตภัณฑ์จากสัตว์ของคุณนะครับ อ๋อ คุณภาพสูงขึ้นก็หมายความว่าราคาสูงขึ้นไปด้วยโอเค โอ้ย คุณสามารถสกัดสารจากสาหร่ายได้นะเอ่อและเครื่องสกัดสามารถสกัด สาหร่ายทะเลได้นี่คือพิมพ์เขียวสำหรับการทำอ๋อมันเขาจะ มาให้พิมพ์เขียวเรานะครับ อ่า เราเก็บพิมพ์เขียวมา โอเค ในการสร้างสารสกัดคุณต้องใช้สาหร่ายสิบ สิบชิ้นจะได้หนึ่งแก้วนะครับโอเคเข้าใจแล้วสิบต่อหนึ่งนะครับ โอเคขอให้โชคดีโอเคครับ ไอเสียงนี้มันคืออะไรอะเสียงติ้งติ้งดิ่งติ้งดิ่งเนี่ย มันจะขึ้นมา วันนี้ต้นชาวสวนพรุ่งนี้เราจะรวบรวมตัวกันที่ทะเลสาบนะเพื่อเฉลิมฉลองนะครับกับฤดูกาลใบไม้ผลินะเทศกาลที่เป็นงาน ทำอาหารเองนะผมดังนั้นอย่าลืมเตรียมของอร่อยมาด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับเริ่มงานเก้าโมงนะครับผมนะเลิก เอ่อบ่ายโมงเนาะบ่ายสองเออเลิกบ่ายสอง โอเค เก็บมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันอีกเจ็ดบล็อกเนาะ วันนี้เรานั่นเองนะคนดู หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ผมไม่รู้มันคือเม็ดอะไรอ่ะดิ ดูจากสีแล้วน่าจะเป็น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ จำชื่อต้นไม่ได้ ไอตัวนี้แหละเนี่ยหัวผักกาดเนี่ย อืม เฮ้ยเราเราส่ง quest ยังไงอะ ผมไม่รู้วิธีการส่ง quest เลยดิ หมายถึง quest ของไอ้นั่นน่ะ ผมไปดูแป๊บนึง อันนี้หรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ แต่ของเรายังเหมือนยังไม่พอนะ ต้องไปลงเหมืองอะ วันนี้หลังจากเสร็จนะผมต้องไปลงเหมืองนะผมว่าดูทรงแล้ว แต่ก่อนอื่นอะ ผมต้องรดน้ำก่อน โอเค ว่างๆก็ต้องไปอัพบ้างแล้วมั้งเนี่ย ต้องหาวิธี craft อันนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าจะ save mana save stamina ไปเยอะเลย มันใช้อะไร craft บ้างอ่ะ อืม เหมือนยังไม่มีพิมพ์เขียวในการ craft ไอ้นี่นะเนี่ย ยัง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 น่ายังไม่ถึงเวลาเนาะอืม แต่ปลูกไปเยอะอยู่นะ ปลูกเยอะก็เหนื่อยหน่อย ก็คืองานจะเริ่มตอนเก้าโมงนะ เดี๋ยวผมก็น่าจะวิ่งหาของสักหน่อยแล้วกัน งานเริ่มเก้าโมง ผมเก็บของก่อน แต่จริงผมอยากไปร้านพาโบแล้วก็ไปอัพ พีเอ็ก มากเลยเนาะ อืม ตังพอปะ ผมว่าผมควรไปอัพ พี เอ็ก ก่อนอะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ใช้เยอะหรือเปล่า เอาของไปก่อน แล้วก็ไม้ แล้วก็อย่างคือแล้ว แล้วก็ pickaxe เออ pickaxe ก็ pickaxe แล้วของพวกนี้เนาะ ฮึบโหได้มา อมยิ้มดิมกัน เปิดเก้าโมง โอ้ พาโบ ร้านพาโบอีกแล้ว เปิดเก้าโมงลืม เดี๋ยวเราเข้าไปสู่วิจัยก่อนก็ได้ไป วิจัยเปิดแปดโมง โอเค แปดโมงละ เปิดพอดี อ๋อ นี่เหรอ อาจารย์หลิง ยกระดับเมล็ด อ๋อ นี่เป็นการยกระดับเมล็ด แล้วก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า นี่ไง ซื้อปุ๋ยได้ตรงนี้ก็ได้เนาะ กระจกก็มีนะครับ โอ้โห โคตรแพง อาจารย์หลิงอยู่ไหนเนี่ย นี่อาจารย์หลิงกำลังวิจัยนี่อยู่ อ้าว นั่นโรโบอ่ะ โรโบอยู่ในน้ำเลยเหรอ พูดคุยกับอาจารย์หลิงหน่อย โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะวันนี้เนาะ ว้ายคุณป้า คุณป้าราติอ๋อ มีชีสโอ้ยโคตรแพง อืม น่าจะเราต้องเตรียมเขาบอกเราต้องเตรียมผักไปหนึ่งอันเราเตรียมอันนี้แล้วกันเนาะอืมหัวผักกาด ไปผักโบในที่สุดไหนร้านก็เปิดเลยสินะ อืมเรารออย่างนาน กว่าร้านนั้นจะเปิด อัปเกรดเครื่องมือหน่อยพาโบเพื่อนรัก อืม อ๋อมันเป็นอัปเดตทองแดงแล้วนี่เราเป็นคล้ายๆแบบธรรมดาอยู่เนาะ หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับอัปเดตหนึ่งวันนะครับไป อัพไป จากการเขียนสมบัติ โอ้โห ว่าได้อะไรมาวะเนี่ย โอเค พอก่อน จนละ ก้อนละยี่สิบครับอืม ก้อนละยี่สิบ เหมือนจะได้ เป็น แร่เงินมาด้วยเนาะ เรายังไม่ถึงเวลาใช้อะดิ ปึ๊บโอเคโอ้ตัวนี้แพง ปุ๊บ อึ๊บ โอ้โหไม่โดนไม่โดนได้ไงอ่ะ อุ้ยโดน แล้วตัวโอ้ตัวนี้ต้องเอาไปให้เทพธิดานี่ว่ะ เคนนี่นะอยู่ไหนเนาะ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอเคนนี่แล้ว ของวันเกิดครับพี่ชาย <coughs> เอาดี เราจะเตรียมตัวไปงานนี้แล้ว แต่งานมันไปที่ไหนอะอ๋อเหมือนจะอยู่ขวาบนเนาะเดี๋ยวเทพธิดาเลยนี่ว่ะ เออ คุณต้องคุณตั้งตารอเทศกาลชมดอกไม้ อะไรซากุระในเมืองในวันพรุ่งนี้ อ๋อวันพรุ่งนี้ใช่ปะเขาบอกคุณต้องตั้งตารอ นี่ไง มันคงจะอุ่นน่าดูนะ โอเค พรุ่งนี้โอเคเราก็นึกว่าวันนี้โอ้โหเราก็ตกใจเลย เอาของบริจาคก่อน อ๋อนี่ของสะสมเหรอ อ๋อนี่ไงปลดล็อกหกสิบชิ้น อ๋อจะมีชุดให้ บริจาคก่อน โอเคจ่ายได้สองชิ้นนะ ว่าเราวับมาได้นี่หว่าเราก็ลืมดู ลืมเลยอ่ะขออนุญาตมา ดำน้ำสักหน่อยแล้วกันนะ ไป อึ๊บโอเค เราจะมาเช็คกันว่านะว่าหอยเรารีหรือเปล่า อึ๊บได้ตัวใหม่มาด้วย ใช้บริจาคหรือเปล่าเนี่ยบริจาคนะคนดูถ้าขึ้นสีเขียวคือบริจาคแล้วนะถ้ายังไม่ขึ้น อย่าบอกนะ ลืมเอาเคียวมาเออดีจริง ไม่ได้เอาเคียวมาแล้วจะมาตียังไงเนี่ย เรียกว่ามาเก็บของป่าดีกว่า <laughs> มาเก็บของเนี่ย ไม่ได้เก็บของป่า มาเก็บหอย เนี่ยหอย หอยเป๋าฮื้อ มีอีกไหมอ่ะ ผมยิ่งตาถั่วๆอยู่ด้วย ไม่มีจะได้ขึ้นนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีแล้วมั้ง ลงมาดูก่อนแล้วกัน โอเคเหมือนจะไม่มีละ ขึ้นกันเลยดีกว่า ไม่ได้เอาอันนี้มาดิไม่ได้เอาเสียมมา เสียดายจัด ปึ๊บ ปึ๊บหนอนมาใช่ไหมก็ได้ อยากได้ชุดไดโนเสาร์มาใส่อ่ะคนดูต้องบริจาคหกสิบอ่ะ ต้องบริจาคถึงหกสิบเนาะถึงจะได้ชุดไดโนเสาร์บรีดเหรอคนนี้มันจะคุยอะไรปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว เขาบอกงานเริ่มเก้าโมง นั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับขวานแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ รับขวานเสร็จเราก็ไปนี่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมเอาของไปขายก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้บริจาคได้ปะเนี่ย บริจาคไม่ได้นะ อันไหนบริจาคไม่ได้ผมก็จะ ทำการ ขายครับผม ดอกไม้ไม่เคยขายสักหน่อยไป ไอ้ตัวนี้บริจาคยังอ่ะอันนี้บริจาคแล้ว เมล็ดหนึ่งเมล็ดอีกแล้วขายขายไปด้วย แล้วมาปลูกดิอ่ะโอ้โหไม่ไม่น่าไหวแค่นี้ก่อนดีกว่า ผมว่านะ ผมผมผมอยากรู้ว่ามันดูนี่ยังไงอ่ะ ผมดูไม่เป็นเลยดิ แบบ แบบดูวันนะคนดู อืมมา เคลียร์พื้นที่สักหน่อยไป แล้วลืมไปว่า pickaxe เราออกไปนั่นนี่หว่า เฮ้ย ไม่มี pickaxe อ่ะ เก็บตั้งไหน ไปอัพขั้นอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวเราจะไปเดินหาของตั้งไหนแล้วกัน แล้วก็จะไปเอาตัวนี้ไปบริจาคด้วย ปึ๊บ โอ้ย ได้ของดีว่ะ มีดอกไม้ให้เราเก็บ โอ้ย มีเห็ดซ่อนตรงนี้ พัดมา พุ่ง ปึ๊บ โอ้โห ด้วง เฮอร์คิวลิส โอ้ย มีด้วยเหรอ โอ้ย ตะขาบ อันนี้ที่เราต้อง อันนี้นี่ว่า ที่เราต้องเอาไปใส่ในของเทพธิดานี่ว่า ปึ๊บ โอเค เทพธิดาตัวหนึ่ง ปึ๊บ โอ้โห อีนะ ตัวอย่างไว อึ๊บ อื้อหือ เกือบแล้ว โอ้ย เอ้ย ได้เลยเงี้ย ตัวดี ตัวแรกว่ะ หิ่งห้อย พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวจะตุย มีบริจาคว่าหิ่งห้อยอ่ะ <laughs> ผมจะตุยละ เช็คแป๊บ อันนี้ยังไม่ให้นะ คนดูเพราะว่าผมต้องเก็บเอาไว้วันพรุ่งนี้เนาะ อ๋อ นี่ไง ห้อย เอาไป เอามาบริจาคก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ลืมเราได้มาแล้ว ไป กลับบ้านนอน เรียกไปไหนนะ งานเทศกาล เออ อืม ขาย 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 คนนี้ขาย เดี๋ยว เดี๋ยวขอเอาขยะไปทำเป็นเศษขยะนิดนึงอ่ะ อืม เดินเครื่องปั่นน้ำเต็มกำลัง เอาไม่ใช่เหรอ ตอนนี้แปลงผักเราก็เริ่มโตขึ้นมาโตวันโตคืนนะคนดู นี่นะ นี่คือระยะของอันนี้ของเราเนาะ อะไรนะ เขาเรียกว่าแปลงผักของเรา เออ ไป วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผ่านมาสามวันแล้ว เล่นติดต่อแล้วเนี่ย ขออนุญาตดูพยากรณ์อากาศนิดนะ พรุ่งนี้ฝนตกเหอะ ขอร้อง ไม่น่าขอร้องเลย มา เหมือนคะแนนทักษะจับมาหนึ่งเวลนะครับ ได้มาสี่ร้อยอ่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคนดู โอ้ยปลดล็อกสูตรทำอาหารแล้วคนดู แต่บ้านเรายังไม่อัพเลยเราต้องเก็บตังค์อัพบ้านด้วยนี่หว่า เออว่ะ มีบ้านเราต้องอัพบ้านก่อน ถ้าเราไม่อัพบ้านนะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่สามารถทำอย่างอื่นต่อได้นะอืม นี่ผมเช็คของก่อนนะครับ อย่างแรกตื่นขึ้นมาครับ รดน้ำครับผม ไป รอเก้าโมงเดี๋ยวเราจะไปนี่กัน เราจะไปงานเทศกาลกันนะ มีสี่ร้อยซื้อได้บ้างเนี่ย ผมว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะโตแล้วมั้งพวกเนี้ย มันต้องผลิบานก่อนใช่ปะเออ แต่กระหล่ำผมยังไม่โตเลยอะ กระหล่ำน่าจะปลูกได้แค่นี้ดูทรง เห็นแวบๆ มันทึบๆไปดิ มองไม่ค่อยเห็นนะ มันมีแสงเงาด้วยเนาะ บางทีอาจจะหลุดพ้นสายตาน้อยนิดของผมไปก็ได้ เออ นี่เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยววันนี้อยู่แล้วเนี่ย อืม ไป มีอะไรไหม อ่ะ วันนี้เผื่อไปตกปลาด้วยไป มา เดี๋ยวผมไปเอา เอ่อ pickaxe ก่อนนะครับ คนดู เดี๋ยวผมต้องไปร่วมงานนะครับ แต่ก่อนเดินนะครับ ขออนุญาตมา รับของก่อน พาโบ นายไม่ไปร่วมงานนิทรรศการเหรอ โอเค รับเครื่องมืออัปเกรดแล้ว โอเค นี่ไง ได้ pickaxe ทองแดงมา ไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าร่วมงานนิทรรศการนะครับ ตังค์มีอยู่สี่ร้อยครับ ฮึบ จับแมงวันต่อ เราพกมาเยอะเลย ใช่นะครับผมนะ โอ้โหนิทรรศการแรกครับผม ชมดอกอะไรนะ ดอกซากุระ โอ้ย มีการ แข่งวิ่งกระสอบด้วย เอาดี แล้วก็ตรงนี้มีร้องเพลงนะ โอ้ยดีต้อนรับผมนะ เข้างานนิทรรศการนะครับผมนะ เยส โคตรตึง โอ้ย มีแข่งตกปลาด้วยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ รางวัลนะครับ เดี๋ยวต้องต้องลองฝึกก่อน เออ มาเล่นยังไงอ่ะ โอ้ยล่วง ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยล่วง โอ้โหมัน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 ไอเนี่ยคุณดูฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบต้องทีเดียวฮึบมันไวจัดเลยฮึบ ฮึบ โอ้ยล่วงโอ้โหล่วงต่อหน้า จะไหวไหมเนี่ย ฮึบ โอ้โห เกือบนาทีอ่ะ โอ้ยลุง โจโก โจโก สมบูรณ์แบบ perfect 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 ไม่ perfect เลยปะ perfect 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 เดี๋ยวรอ stamina โหลดแป๊บ perfect stamina โหลดแป๊บนึง โอ้ย เป็นครั้งแรกที่เข้าเร็วที่สุด หรือว่าเราต้องมาคลอง stamina นะ โหรอบนี้เจอตัวตึงๆ รอ stamina แป๊บ รอ stamina สักแป๊บนึง โอ้ทันไหมเนี่ย ต้องรอ stamina จริงด้วย ได้ที่สองว่ะโอ้โห ไหวไหมเนี่ยรอบสามว่ะ โอ้โหเจอตึงๆแล้ว ต้อง perfect รัวๆ กูพลาดไม่นะ เรา stamina รีก่อน มานี่แหละยัดเลย รอ stamina รี ยัด โอ้ที่หนึ่งว่ะ เอาดี ได้แล้วเอาดีแค่นี้แหละ <laughs> โอ้โห ไปไปถึงเวลาภารกิจของเราต่อฮะ แข่งจนแบบเซียนอ่ะเออ ไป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  เอาของมาใส่ฮะบริจาคครับ วางรายการไว้ในหม้อวางรายการเริ่มงานหลัก วางหนึ่งรายการอ่ะอันนี้ใส่นี้เข้าไป อ้นวันตื่นได้เหรอ เอาผมใส่จิ้งหรีดแล้วกันปะ อันนี้ผมเก็บเอาไว้ ส่งส่ง quest เนาะ โอ้ย ผมวางแล้วใช่ปะโอเควางแล้วแล้วก็เริ่มงานนะครับ โยนขึ้นไปแล้ว เอ๊บเริ่มงานได้ครับ ไป โอ้โหทุกคนมาล้อมวงล้อมนะครับ ทุกคนนะครับในวันนี้ก็มาถึงเวลาทีนะครับเก็บอ่ากับกิจกรรมหลักของเรานะครับ ซุปพร้อมแล้วครับทุกคนโอ้ยต้มซุปด้วยใส่จิ้งหรีดได้ไปด้วยเมื่อกี้ ใช่คุณลอสคุณให้เกียรติเอ่อเราชิมมันได้ไหมอ๋อดีก็คือเป็นผู้ประเมินนะครับผมนะผู้ประเมินของเกาะเราเนาะ ซุปนี้นะคะ มีรสชาติที่ดีมากเลยแกงับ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  รสชาติมันเหมือน จิ้งหรีดค่ะ <laughs> ซุปนี้รสชาติแปลกๆนะ เอาดี <laughs> เอาผมใส่จิ้งหรีดไป เอาชิปแล้ว ตายแล้วใส่จิ้งหรีดไป อันนี้เราก็โดนประเมินต่ำมาดี เอาสภาพ โอ้ยน่าเล่นเลย เขาบอกให้เราใส่ผักไปเราใส่จิ้งหรีดเข้าไปอ่ะ โอ้ บิดาบัน ชื่อเสียงเมือง จบแล้วไม่น่า ไม่น่าไปเล่นเยอะเลย เดี๋ยวเก็บของก่อน อืม ที่เหลือก็ขายเลยแล้วกันนี่ยังไม่เคยเลย ขายไปก่อนเนาะ วันนี้หิวตังค์อะดิ บูได้มาอย่างเยอะอะคนดู พรุ่งนี้ก็เหมือนจะผักจะพวกผักจะโตแล้วนะคนดู โอ้นี่ก็ดึกแล้วมีจดหมายด้วย จากอะไรอะเรียนคุณชา คุณได้ทำเบเกอรี่แล้วหรือยัง มันช่วยให้ คลายความเครียดอ๋อจากเบ็ตตี้นะครับ ของขวัญแล้วนี่จากอาจารย์หลิวนะครับผมนะฉันได้อ่าสั่งสูตร สปริงเกอร์เหรอ นี่แกคุณเป็นของขวัญโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยได้สูตรทำอาหารมา แต่เรายังไม่มีนี่ดิ เมื่อกี้อาจารย์ที่บอกนะสูตรสปริงเกอร์เหรอ ครับไงอาจารย์ เราต้องไปซื้อที่ร้านอาจารย์หลิวหรือเปล่า เออไม่ใช่อาจารย์หลิวดิอาจารย์หลิงโอ้โหเรียกชื่อเฉียมาเลย แล้วเมื่อกี้ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ โอ้ โห แล้วมันจะมีผลต่อนี้ปะเนี่ย พยากรณ์อากาศไปนึง พรุ่งนี้อากาศดีมากเลยค่ะโอ้โหฉันต้องเหนื่อยอีกแล้วเหรอคะ เหลืออะไรบ้างในตัวโอเค โอ้ stamina เหลืออยู่เลยอ่ะ นั้น part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคนดูใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เติ้ลชาวสวนด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม see you again ครับผม